สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เลขผีบอกนะคะ พี่น้องคะเลขผีบอกงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นมาบอกพระนะคะ ผีมาบอกพระ เก้าห้าหนึ่งแล้วก็หกสามนะคะ พี่น้องคะบ่แม่นว่าเพิ่นสิมาบอกทุกงวดนะคะ พี่น้องแต่ว่างวดใดที่เพิ่นมาบอกนั่นคือตัวเลข งวดนั้นต้องเข้านะคะ พี่น้องคะงวดนี้เพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกพระแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีตัวเลขสามตัว สองคู่แล้วก็เลขสองตัวนี่สามคู่แต่ว่ามีตัวเลขเน้นให้นะคะ บนเอ่อสามตัวนี่คู่หนึ่งแล้วก็สองตัวนี่เน้นให้คู่หนึ่งนะคะ พี่น้องคะตัวเลขผีบอกมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้ามาติดตามถามข่าวตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของใครมาฝากคะแม่คะ
มีไอ้ เพื่อนของคนขับรถ ผู้พัน ไอ้ผัวคุณนายเนี่ย
จ้า
เขาบอกว่าเขาได้มาจากพระงวดก่อนน่ะ คน ขับรถน่ะไปถามว่าไปได้เลขมาจากไหน ว่าไปได้จากพระองค์หนึ่งผีมาบอกว่างั้น
ค่ะ
ผีจะมาบอกแต่ก็ไม่ทุกงวดหรอกถ้าผีบอกงวดไหนถูกงวดนั้น
จ้า
ว่างั้นนะแต่ทีนี้
จ้า
งวดที่ผ่านมาเนี่ยว่าผีมาบอกว่า เก้าห้าหนึ่งแล้วก็หกสาม
อือหือ
ว่างั้นว่าผีมาบอกแต่ว่าไม่ใช่ว่าบอกทุกงวดทุกงวดนะ
ค่ะ
นานๆทีหรือยังไงมาบอกทีนึงเนี่ยว่างั้น
จ้า
อ่าแต่ว่ามันก็ถามว่ามีผิดไหมก็เคยผิด แต่ว่า แต่บอกทีไรก็ถูกทุกทีว่างั้น
จ้า
แต่ก็มีผิดบ้างแต่ว่า น้อยมากว่างั้น
จ้า
มาเล่าคุณนายฟังคุณนายจะเอาไหมคุณนายจะเสี่ยงดูไหม คุณนายก็เฉยไม่สนใจแม่เลยถาม
<laughs> คุณนาย
เพราะว่าคุณนายเขาไปซื้อลอตเตอรี่
<laughs>
แม่เลยถามว่า เอา แล้วมันมีหลายตัวไหมอ่ะ เขาก็บอกไม่หลายตัวหรอกเพื่อนคุณนายเรียกเพื่อนคุณนาย
ค่ะ
ไม่มีหลายตัวหรอกสองตัวสาสามหางสามตัวสองหางแล้วก็กระเน้นให้ด้วย
อืม
ว่างั้นเออแม่ก็บอกเอ้า งั้นบอกมาเลยว่างั้น
ค่ะ
แม่ว่าอย่างนี้ ถ้าถูกก็ไม่ต้องห่วงหรอกมีสัมมนาคุณแม่ว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยพูดไปนั่นแหละถึงไงคุณนายก็จัดการให้แหละถ้าถูก
ถึงเฉยแกก็
ต้องเดือดร้อน
ได้ยินอยู่นะเข้าหูแกอยู่นะเนาะ
เออ
ค่ะ
ใช่
จ้า
แล้วก็ทีนี้เลขมันก็เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดค่ะ
จ้ะ แล้วก็เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้าค่ะ
ไอ้เน้นไปที่เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้าค่ะ
จ้ะ แล้วสองหาไอ้สองตัวนั้น สองตัวนั้นก็สามสาม
สามสามค่ะ
สองสอง
สองสองค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
แต่ว่าแกบอกว่า เลขเบิ้ลน่ะ น่าจะสองสองว่างั้น
ค่ะ
อืม แล้วก็ เลข ไอ้เลขแก มันเคยเป็นอย่างนี้แอปถ้าผิดน่ะ คือเจ็ดจะเป็นหนึ่ง สามจะเป็นแปด
อืม
อย่างเงี้ย
จ้ะ
เก้าจะเป็นหก
ค่ะ
เห็นว่างั้นนะห้าจะเป็นสองสองจะเป็นห้า แต่ว่าโดยมากมันจะออกตรง
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าผิดน่ะมันจะกลับตัวว่างั้น
อืมถ้าผิดมันจะเป็นลักษณะนั้น
ใช่จะเป็นลักษณะนั้นผิดน่ะ
จ้ะ
ผิดคือว่า หลักเจ็ดเนี่ยจะเป็นหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่า เจ็ดสามเก้าเนี่ยนะมันอาจจะเป็นหนึ่งสามเก้าอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ
อืม หรือว่า เจ็ดสามเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งสามเจ็ดอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อค่ะแม่
อืมทำนองนี้แหละแต่ว่า แม่คิดว่ามันคงถูกแล้วแหละเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาบอกอาจารย์ บางท่านบอกว่าหนึ่งมันดับนะ
อืม
หนึ่งหนึ่งดับบน
จ้ะ
นั่นแหละ แต่ศูนย์เนี่ยดับหลักร้อยเลยแหละ
ค่ะคุณแม่
เห็นเขาว่างั้นนะแต่ว่าไม่รู้จะยังไง
จ้ะ
แต่แม่ว่าอันนี้คงจะถูกของเขาแล้วแหละไม่ต้องไป เอาหนึ่งมาแทนหรอกเพราะว่าแม่ว่ามัน จะเป็นเลขดับไปแล้วแหละ
จ้ะคุณแม่
อืมก็มีหลายท่านอาจารย์อยู่ดอก เก้าบนก็ดับอย่างเงี้ยแปดล่างก็ดับอย่างเงี้ย
โอ้ เก้าบนก็ดับไปล่างก็ดับ
ใช่ที่อาจารย์แม่ฟังมานะแต่แม่ไม่ได้เอามาลงคลิปหรอกเพราะแม่ฟังมาเฉยๆว่าตัวดับมันอะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่เขาก็เคยดับอยู่กันอยู่นะแต่ว่า ไม่ค่อยสนใจเลขดับเฉยๆเลขดับนี่ลอตเตอรี่มันไม่ดับนะลูก
ค่ะคุณแม่
ลอตเตอรี่ต้องซื้อซื้ออยู่มันจะออกอยู่แต่ว่าถ้าเลขไอ้อย่างอื่นนะมันไม่มาจริง
ค่ะ
ๆเลขดับนะมันจะไม่มาจริงๆแต่ว่า ถ้าเลขของลอตเตอรี่เนี่ยไม่เคยมีดับหรอกเพื่อนแม่มันซื้อหมดละ
จ้ะคุณแม่
มันยังไปออกเลยอ่ะ อย่างที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งประเภทเนี้ย
จ้ะ
มันไม่เคยอยากบอกไอ้ที่ใต้ดินใต้น้ำอะไรหรอก แต่มันไปออกลอตเตอรี่อ่ะได้รางวัลมาหลายทีแล้วนะไอ้พวกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย
จ้ะคุณแม่
ได้รางวัลที่สี่ที่ห้าที่สามมาบ่อยแล้วนะ
อืมค่ะ
ที่ที่ดูดูมาน่ะอืมที่มันไปติดกับหวยซองห้าหมื่นน่ะ
จ้ะคุณแม่
ไม่ใช่ว่าโอ้ยตัวนี้มันออกยากไม่ออกเงี้ยไม่ใช่
จ้ะ
มันออกอยู่ของลอตเตอรี่
ค่ะ
เออเออก็มีแค่นี้แหละลูกวันเนี้ย
จ้าจ้าคุณแม่ อ่าเลขอันนี้เนาะแม่แม่เนาะก็จะมีเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามเก้านะคะ
จ้ะจ้ะ
อันเน้นไปที่เจ็ดสามเก้าค่ะส่วนเลขสองตัวก็จะเป็นสามสามสองสองกับห้าเก้า
จ้ะ จ้ะ
เขาก็ว่าเน้นสองสองนะคะคุณแม่
ใช่เขาว่าเลขเบิ้ลก็จะมามาสองสอง
จ้ะจ้ะ อืมค่ะค่ะ
ว่าพระท่านให้มา
จ้ะ
ว่าผีมาบอกผีมาบอกไอ้ถ้ามาบอกตอนไหนถูกทุกงวดว่างั้นไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งอยู่ในนี้แหละ
จ้ะ จ้ะ
จะถูกแต่ว่าเลขเขาบางทีมันก็เหมือนมีปัญหาน่ะหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหรืออะไรเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าอะไรเงี้ย
จ้ะแม่
แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเป็นหรอกมันก็จะนานๆที
จ้ะ
ที่ว่ามันไม่ถูกแต่ว่าโดยมากมันจะมาเป็นแบบนี้เหมือนงวดก่อนงวดก่อนก็มีเก้าห้าหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็หกสามแต่ว่ามันผิดเลขเน้นเท่านั้นเอง
อ๋อ
เขาไม่ได้เน้นมันยังมีสองหางอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เน้นตัวไม่เน้นน่ะเข้า
จ้ะ ค่ะคุณแม่
ตัวเน้นไม่เข้าอย่างเงี้ยแต่มันมีมันถูกอยู่
จ้ะ
เออเหมือนกับเลขทั้งสามตัวสองตัวเนี่ยแหละงวดก่อนน่ะเขาก็บอกตรงๆแหละมันไม่เข้าเลขเน้น
ค่ะคุณแม่
อืมมันไปเข้าตัวอื่นแต่ว่ามันก็อยู่ในนี้แหละแต่ว่ากระจัดว่าถูกว่างั้น
ค่ะคุณแม่
ในงวดหน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่าเขาจะมาบอกอีกหรือเปล่าว่างั้น
จ้ะคุณแม่
อืมบางทีก็อาจจะผิดแต่ว่าแม่ก็ลองดูก็ได้แต่คุณนายเขาก็ไม่สนใจหรอก
<laughs>
เขาก็ <laughs> เขาซื้อลอตเตอรี่เขาอย่างเดียว
จ้ะคุณแม่
ถ้าตัวไหนมันโกงโกงหวยซองห้าหมื่นเขาก็เอา
จ้ะ
อย่างเงี้ยเขาไม่ใช่ว่าเขามีหลายจริงอาจารย์หลายอาจารย์ก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาตามตลอดนะเดี๋ยวเนี้ยเขาต้องไปตรวจดูกับหวยซองห้าหมื่นก่อน
อืม ค่ะ
ว่าเจ้านี้ตรงไหมเจ้านั้นตรงไหมเอาตรงก็เอาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมแล้วที่สั่งไปแล้วก็สั่งไปไอ้พวกเหลือๆมาเนี่ยก็ซื้อแถวๆนี้แหละ
จ้ะ
แต่ว่าเขาไม่หันเหไปที่อื่นว่าโอ้ยถ้าสับจะเอาอันอื่นอันอื่นมารวมรวมกันอ่ะมันเยอะเกิน
จ้ะคุณแม่
ซื้อไม่ไหวหรอกมันเป็นล้านก็ซื้อไม่ไหว
จ้ะ
งานนี้ก็เลยเอาแค่หวยซองห้าหมื่นจะผิดจะถูกยังไงก็เอา
อืม
ยังไงมันก็ถูกถูกแบบไม่ต้องนั่นหรอกถ้ายังไม่ถูกเลยมันก็พูดแบบ แบบไอ้นั่นเนาะพูดแต่พูดกับแม่เนาะ
จ้า
แต่แม่จะไปพูดอย่างอื่นแม่ก็พูดไม่เป็นเนาะแม่ก็จะพูดอย่างที่มันพูดนั่นแหละแต่พูดกับแม่สองคนไม่ได้พูดออกสื่อออกอะไรออกให้ใครฟังหรอก
ค่ะ
มันก็พูดว่า ขี้ๆกูก็ได้เลขหน้าสามตัวแล้ววะมันว่าอย่างนี้
อืม ค่ะคุณแม่
<laughs> มันว่าอย่างนี้นะแม่บอกโอ๊ยอะไรพูดแบบใหม่ก็ไม่เป็นมันก็พูดแบบนี้แหละแต่แม่ก็พูดให้แอดฟังเฉยๆถึงมันไม่สุภาพก็ช่างเถอะมันพูดแบบนี้
จ้าคุณแม่ ค่ะ
ขี้ๆกูก็ได้แล้วเลขท้ายเลขหน้าสามตัวว่าอย่างนี้
ค่ะ
แต่งวดนี้ไม่เห็นได้เลยแม่ว่า
<laughs>
แม่ว่าไม่เห็นได้ขี้ๆเลยไอ้เลขสามตัวหน้าแกไม่มีจักตัวอ้าวจะไปเอาทำไมล่ะวันที่สอง
เออเอารางวัลใหญ่ไปเลยเนาะ
รางวัลที่สามที่สี่ เออที่ห้าตั้งสิบสองใบมันจะเอาไงวะกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็มีแค่นี้แหละลูกเลขเขา
จ้าคุณแม่อ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
จ้ะ จ้าจ้าลูก
จ้าจ้าคุณแม่คะโชคดีค่ะคุณแม่
จ้าลองดูลูก
จ้า จ้าคุณแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าโชคดี
คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าลองดูเผื่อใครเข้า
จ้า จ้าจ้าคุณแม่
จ้า
จ้าสวัสดีนะคะ คุณแม่คะ ค่ะ
จ้าโชคดีลูก
ค่ะ โชคดีค่ะคุณแม่ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขนะคะ เลขผีบอกพี่น้องคะงวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นมาบอกเก้าห้าหนึ่งแล้วก็หกสามคือเพิ่นอ่าบ่ได้ทุกงวดนะคะ บ่ได้ทุกงวด แต่ว่างวดใดถ้าเพิ่นมาเนี่ยเลขมักสิเข้านะคะผีมาบอก ผีมาบอกพระเด้อพี่น้องเด้อผีมาบอกพระนะคะ บ่ได้ทุกงวดค่ะ พี่น้องคะ งวดนี้ตัวเลขที่ผีมาบอกพระนะคะ เลขก็มีเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า สามสามสองสองห้าเก้านะคะ ชุดสามตัวนี้เพิ่นเน้นเจ็ดสามเก้านะคะสองตัวนี้เพิ่นเน้นสองสองเด้อพี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องงวดที่ผ่านมาเนี่ยผีก็มาบอกพระเก้าหาหนึ่งกับหกสามเลยนะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาเราก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ